สวัสดีค่ะ
<laughs>
สบายดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ผมบ่าวนิพล คำตากล้าครับกับน้องปิ่นน้องที่แอล
จะไป
ไม่ใช่นี่
เป็นครั้งแรก
หาพี่วินโดว์โซติ้ง
เป็นครั้งแรกที่เราเดินทางออกจากสวน ตั้งแต่มีโควิดระบาดครับ เป็นครั้งแรกที่จะเดินทาง ไปตั้งจังหวัดข้ามอำเภอครับ เป็นครั้งแรกที่เดินทาง เข้าในเมือง <laughs> หลังจากโควิดมา อ่าเนื่องด้วย เรากำลังสิเดินทางไปจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เราสามคนกำลังสิเดินทางไปจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อ อ่า พาน้องเตี่ยวไปทำบุญอ่าเพราะว่าจะฮอดวันเกิดครับ วันเกิด สิบหก มิถุนาคลิปนี้อาจจะออกทีหลัง สิบหก มิถุนาเป็นวันเกิดน้องที่แอล
แม่เมืองรถมาแฮม
จัง
ก็เลย
น่ะ
มีพระอาจารย์ครับ
ตามมาสีขาว
จับพอ
พระอาจารย์ พระอาจารย์ท่าน ท่านมากิจนิมนต์อยู่วัดผู้ทอก
บ่แม่นถ้ำพระ
เออวัดธรรมพระ วัดธรรมพระ
วัดถ้ำพระ
แล้วก็ท่านแวะมาหาบ่าวนิพนธ์อยู่สวนครับ แล้วก็บอกบ่าวนิพนธ์ว่า อ่า ท่านจะเฮ็ดบุญโดยการเอาปลามาให้บ่าวนิพนธ์ปล่อยว่าซั่นพี่น้อง ผมก็เลย โอ้ สาธุครับ สาธุบุญครับ พระอาจารย์ครับ แต่ว่าขั้นพระอาจารย์เอาปลามาปล่อย ผมจะกล้ากินปลาอยู่ในหนองเลยบ่ครับ กินได้ว่าซั่น พระอาจารย์ว่ากินได้เลย เพราะว่าถือว่าเป็นการให้ทานก็ขอบคุณครับ ขอบคุณพระอาจารย์ อยู่วัดประชานิยม จังหวัดอำเภอเมืองครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ที่ เอ่อ เพิ่นเมตตา เมตตาครอบครัวของเฮาโดยการเอาพันธุ์ปลาครับ จากประมงของจังหวัดกาฬสินธุ์อ่ามาให้บ่าวนิพนธ์ปล่อย
ไม่
ก็เลยจะเดินทางไปกาฬสินธุ์เพื่อไปค้นเอาพันธุ์ปลา แล้วก็แวะไปกราบพระอยู่วัดพร้อม เนื่องจากเป็นจะเป็นวันเกิดของน้องที่แอลแล้ว แล้วเขาจะปล่อยในมือวันเกิดของน้องที่แอลครับ มือ สิบหก มิถุนายน
บาย
โอ้คือใบไว้แท้
ปล่อยอยู่โคกหนองนาเขาก็จะมีปลาอยู่ในสวนของเขา
บายซื่อ
แล้วก็มี เริ่มมีป่าป่าปล่อยป่าน้อยๆมาปล่อยซะก่อนแล้วก็เฮาก็สิเริ่มมีต้นไม้มีหยังปลูกถ้าฝนเร่งๆก็สิเริ่มลงครับตอนนี้เพาะต้นไม้เลี้ยงไว้อยู่ครับรดน้ำเลี้ยงไว้ซะก่อน เฮาก็สิเริ่ม มีแนวจากแนวกินแล้วพี่น้อง ก็อาจจะเป็นปีปีหน้าปีสองปีครับก็จะเห็น เห็นผลผลิตมันก็จะมีอิหยังไว้กินกะ ถือว่าเฮา เริ่มต้นซะมื้อนี้ เพราะว่า บ่ว่าจะเป็นปลาเอง หรือต้นไม้ต้นไหลเองพี่น้อง เฮาต้องใช้เวลา ให้ธรรมชาติมันความจะจะเจริญเติบโตครับ เพราะว่า
มั่ว
จ้ะ
คำผู้เฒ่าเว้าเพิ่นว่า เงินทองเป็นของมายา ข้าวปลา
เห็นบ่
อาหาร
เห็น
นั่นล่ะก็คือความมั่นคงของแท้ มีข้าวเต็มเล้านอนเว้าก็คือผู้เฒ่าว่า อ่า สิ่งที่ จำเป็นสิ่งที่ ผมคิด ไว้เพื่อ สุขภาพเจ้าของพร้อม ตั้งแต่ ทัศนะการคิดกับเปลี่ยนครับตั้งแต่บ่สบายมา
เงินหลังน้อยๆคักเลย
แล้วก็บวกกับน้องปิ่นก็อยาก ความคิดความฝันของเฮาอยากจะมีบ้านหลังเล็กๆแต่เพื่อปลูกน้องปิ่นมี หม่องปลูกผักปลูกหญ้า ตอนนี้ก็ถือว่า อ่าเฮาได้นับหนึ่งแล้วเฮาได้เริ่มต้นลงมือทำแล้ว ก็เริ่ม ที่จะเดินหน้า เห็นรูปเห็นผลแล้ว โดยที่ขุดโคกหนองนา อ่าคำว่าโคกหนองนา อ่าบ่แม่นการขุดสระงามๆแล้วก็เอิ้นว่าโคกหนองนาครับพี่น้อง จริงๆพี่น้องที่ต้องการเฮ็ดโคกหนองนานี่ บ่จำเป็นต้องมาขุดงามๆใช้ค่าใช้จ่าย หลายๆก็ได้ครับ ว่าแต่นาพี่น้องมีหนอง
มีน้ำ
มีน้ำมีสระ นี่ก็เอิ้นโคกหนองนาได้คือกันครับโคกหนองนาเนี่ยเป็นชื่อโมเดลซื่อครับ โมเดลของเกษตรทฤษฎีใหม่ครับของ สมเด็จพ่อรอเก้าเฮา อ่าเกษตรทฤษฎีใหม่กะ ไกง่ายก็คือมีโคกโคกเนี่ยเอาไว้ปลูกนั่นปลูกนี่ไว้กินปลูกไม้ไว้ใช้ มีหนองก็เอาไว้เลี้ยงปูเลี้ยงปลามีนาเอาไว้เฮ็ดข้าวไว้กิน ก็คือเกษตรผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่จริงๆมีมาตั้งนานครับ
อืม
แต่ว่าเพียงแต่ว่า อ่าเพิ่นมาเฮ็ดแล้วเพิ่นใส่ชื่อว่าโคกหนองนาโมเดล เฮาก็เลยเอิ้นโคกหนองนาโคกหนองนามา ที่นี่ ผม เอง เอ่อเฮายังเฮาบ่มีที่ แล้วก็บ่มีโคกบ่มีหนองบ่มีนาเนาะมันมีแต่ที่ว่างเปล่า
อืม
ก็เลยได้เงินเก็บเงิน เงินเก็บเฮาเฮาก็เอาตัดสินใจเอาเงินเก็บเฮาลงมาเฮ็ดเลย
ตอนเราซื้อน่ะมันเป็นไร่นา
อืม ตอนที่ ซื้อตอนแรกเป็นไร่นาครับ ซื้อแปลงนี่ก็เป็นไร่นาเฮาก็ ให้รถมาเฮ็ด เพื่อจะมีทั้งเข่าให้หน้ากระจงไว้ให้หนึ่ง มีทั้ง
แล้ว
ป่า
กินอยู่บ่ข้าวเคียมอะ
กิน
มีทั้ง อ่าผักหญ้าต้นไม้ไม้ไว้เอาไม้ไว้ใส่สอย อืม ปลาสามอย่างประโยชน์สี่อย่างสินะครับพี่น้อง
ป้ากับลุงนี่นะที่ซื้อข้าวเกรียบกิน เหลืออยู่เขาแล้ว
อืม
ยังไม่ได้กินข้าว
อายุเข้าแล้วบ่ลูก อ่ะ กาตอนนี้ก็ถือว่า เป็นรูปเป็นร่างเพิ่งเริ่มต้นหนึ่งครับ เพิ่งจะมีแค่แค่ อ่าสระแหละครับหลายที่เหลือกับปลูกต้นไม้ สิ่งปลูกสร้างก็ยังบ่มีครับตอนนี้ครับถ่ายเก็บเงินอีกจักหน่อยครับเพราะว่า กลับมาลงตรงนี้ค่อนข้างที่จะเบิดแล้ว เงินเก็บทั้งเบิด ก็ถือว่าสร้างความมั่นคงไว้ให้ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญของมนุษย์มันกับปัจจัยสี่เนาะพี่น้อง
บ๊ายบาย
อ่า เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย เสื้อผ้ายารักษาโรคมันก็มีแค่เพียงส่ำนี้ครับ หนึ่งในปัจจัยสี่นั้นผมก็ยังมีบ่ครบก็คือที่อยู่อาศัย ผมก็เลยต้องเฮ็ดเฮ็ดเพื่อไว้ให้ที่เอา ไว้ให้ครอบครัวไว้ให้พ่อให้แม่ เฒ่าแก่มาเพิ่น มาเยี่ยมมายามเพิ่นมาอยู่นำ เพิ่นมาพักผ่อน
อีพอหยุดก่อนสิซื้อข้าวเกรียบกิน
หาพ่อเฒ่า แม่เฒ่ามา
ซื้อข้าวเกรียบกินนี่หิวข้าวแล้วนี่
จ้ะ บ่
ห้อง
บ่มีจะอยู่ฟัง
พ่อเฒ่าแม่เฒ่ามาแน่แล้วก็พี่น้องทั้งสปป.ลาวหาเพิ่นมาธุระฝั่งไทย
ฮันเน่ฮันเน่ฮันเน่
อ้ายน้องเพิ่นมาก็
เลยแล้วเลยแล้วเลยแล้ว
จะได้มีหม้องอยู่อาศัยครับ
แม่ขอลงแม่ภาพ
บ่แม่ลงไปซื้อให้แป๊บเดียว
อ่าซื้อข้าวเกรียบให้น้องที่เอาครับ
อำเอาสีเหลือง เอาสีเหลืองเอาเอาเอา
อ่า
เอาอันนี้
ซื้อข้าวเกรียบ <laughs> ที่เราอยากกินข้าวโป่งครับข้าวเกรียบ บ้านผมเอิ้นข้าวโป่ง
เบิ่งแม่เฮ็ดให้มันจะแตก
ข้าวโป่งแน่ข้าวเกรียบแน่ ไปเดินทางกันต่อครับ
ว้าวปลากับลุงมีอันนี้ค่ะ
อ๋ออันนี้แบบแบบยังบ่ปิ้งนะลูก
เอา เอาไปปิ้งให้ละแอ
อันนี้เก็บไว้ให้แม่ปิ้งให้
เอาไปปิ้งให้แม่แอเนาะ
เหมือนข้าวเกรียบ
อ่าระยะทางที่ จากอำเภอคำตากล้าครับ
เอาสีใด
เราเอาสี
สกลนครการเดินทางไปกาฬสินธุ์กับประมาณ
เดี๋ยวแม่เฮ็ดให้
ไม่เราเขากินอันนี้กับอันนี้
น่าจะสองร้อยครับ
ได้จ้ะ
ร้อยกว่าอยู่หรอกครับร้อยกว่าไปถึง
กับอันนี้อันนี้ต้องต้มก่อนมันบอก
ไปถึงบ้านยายซากับประมาณร้อยสามสิบกิโลครับ ร้อยสามสิบกิโล ตอนนี้จะเที่ยงละหิวข้าวละ
พี่พอก็กินข้าวน้ำอีหลาก็ได้
ได้ได้กินข้าวแกงได้หลาย
ว้าว
โอ้อันใหญ่เลย
ว้าว แผ่นมันใหญ่มาก
อันใหญ่แท้พ่อที่มึงดูมาป้อนพ่อดู
อืมกรอบ
ว่า
กัดกินให้ป้ากับลุงมึงด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อ อืมอืม
กัดโซมึงด้วย
อืม
หักแล้วโดนะ
อืมเห็นว่านี่
นะฮะ
นั่งลงนั่งนั่งลงนั่งลงกินดีๆ อืม กินแล้ว
แม่
จับ
แม่จ๋า
จ๋า
นี่คือเขาเกียบภาษาอะไร
อืม อืม
ภาษาอะไรภาษาเขาเกียบ
ถามแม่ภาษาเมื่อย ภาษาเมื่อยเอ้ยหยัง ถามแม่เด้อ ภาษาเมื่อยเขาเอิ้นหยัง
เขาเกียบ
แม่ภาษาเออ
เขาเกียบ
เกลียบ
เขาเกียบ
เอาเว้าเด้อเว้าเว้าเมื่อยให้ป้าฟังป้ากับลุงฟังนะ
ปากกับลุงคือว่าเขาเกียบ
เขาเกียบ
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 ปากันเลยเออะไรอยู่ภาษา
เราไทยได้แล้วค่ะ
บ่ บ่ไทยอย่างไหนเว้าอยู่นี่เว้าเว้าภาษาลาวคือกันได้หรอ
ก็เว้าภาษา
อืมพอเว้าอยู่นี่คือภาษาลาวเลยหรอ
ก็ได้
มาภาษาไทยให้ฟังมา
แม่ดู
<laughs> บ่แม่นอันนั้น
นี่แหละครับนี่ก็คือสิ่งที่ พากันคิดแล้วก็ลงมือปฏิบัติ วางแผนไว้ ว่า มนุษย์ก็ มีเพียงส่ำนี้มั้งครับที่ สำคัญในชีวิต เฮ็ดเพื่อครอบครัวเพื่อเฮามีหม้องนั้นหม้องนี้กิน เพื่อพี่น้องทั้ง บ้านโพนงามเพิ่นมาธุระฝั่งนี้หรือเพิ่นมาเล่น กะมาพี่ครับเฮามีหม้อง เอาไว้ให้พี่ให้น้องทั้งพุ่น พักผ่อน จะได้บ่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายเนาะเป็น
เศร้าห้อง
เช่าห้องเช่าห้องเพื่อมาธุระเพื่อพาญาติพี่น้องมาหาหมอฝั่งไทยจังซี่ครับ ก็สิได้มาอยู่แล้วก็มีข้าวมีน้ำกิน แล้วก็หาพ่อเฒ่าแม่เฒ่า เพิ่น มาเล่นกับหลานครับเพิ่นมาอยู่มาเล่นกับหลาน เพื่อปะเปิ้นเพื่อ พี่น้อง แล้วก็เพื่อพี่เพื่อน้องทุกท่านผ่านไปผ่านมาหา อยาก มากินซุปผัก อยากมาเยี่ยมมายามครับก็สิเฮาก็สิได้มีผัก ให้น้องปิ่นซุปผักปั่นกิน ตอนนี้ก็เพิ่ง เพิ่งนับหนึ่งครับถือว่าเพิ่งเริ่มต้น แต่ถือว่า สำเร็จ ร้อยตามความคิด แต่แต่เป็นการเริ่มต้นหนึ่ง
แม่โดเรมอน
สำหรับการปฏิบัติครับ ก็ คงต้องใช้เวลาอีกหลายปีดอกผมว่ากว่าสิ กว่าสิมีต้นมงต้นไม้ใหญ่ขึ้นมา อย่างขี้ร้ายนี่ก็ ปีหนึ่งต้นไม้ก็ อ่าพวกพืชผักสวนครัวเราคือสิได้กินครับ สวนไม้ใหญ่สวนไม้ ผล ก็สิ สามสี่ห้าปี แล้วก็สิปลูกพวกไม้ป่าไว้ให้น้องที่แอลพร้อม ปลูกไม้ป่าเอาไว้สวนไว้ใช้ประโยชน์ ในวันข้างหน้าพร้อม ก็อีกเป็นสิบปีพู้นละครับ พวกไม้
พอดีเป็นสาว
พะยุงไม้อิหยัง
เนาะ
หา เป็นสาวแล้วหาอยากออกเรือนออกซานสิได้มีไม้ไป เฮ็ดเรือนเฮ็ดซาน
เขาเกี่ยว
เพราะว่าช่วงโควิดนี่ เป็นช่วงที่
นี่แม่เบิ่งนี่
เน้นเลยครับ
แย่
เน้นให้ต้องลงมือปฏิบัติเร็วๆเลย เพราะว่าเรามาเห็นแล้วว่า พอโควิดมาการ เอ่อ ลดการเข้าสังคม การเดินทาง หรือการไปไสมาไสนี่ เห็นไหม
พอเบาอยู่ก็เอาแนวไปยัดปากรถ
พอเพิ่นจำกัดเพิ่นบ่ให้ไปไสนะ เราก็มีอาหารการกินอยู่ ผมก็ว่าความมั่นคง เกษตรกร ชาวบ้านเกษตรกรคนอยู่สวนจั่งซี้ผมว่า อยู่ได้ครับในยุคที่ ผมว่าเปลี่ยน การดำเนินชีวิตของคนทั้งโลกผมว่าอาจจะเปลี่ยนไป เกษตรกรอย่างเรา ผู้ ว่า ทุกข์ยาก หลังสู่ฟ้า หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินนี่ หน้าสู่ดิน เฮ็ดเวียกตากแดดตากลมนี่ผมว่าโอ้ ในการดำเนินชีวิตต่อไปผมว่านี่คือสบาย เกษตรกรชาว ไร่ชาวสวนเนี่ย คนที่ลำบากคือคนเมืองครับ คนเมืองครับจะลำบาก มันจะตรงข้ามกันครับ อ่า ที่ผ่านมาคนเมืองมันอาจจะสบาย สะดวกสบาย เกษตรกรเพิ่นเฮ็ดเวียก ลำบาก
แม่นั่นเด็ก
แต่เพิ่นก็มี
นั่นเด็กบอกซาร่านาง
ผลผลิตมีหยังไว้กิน แต่คนเมือง
สวยมาก
เพิ่นสบายแต่ว่าเพิ่นสิ
สวยก็บ่มีเงินซื้อลูก บ่มีเงินซื้อ
อาหารการกินนี่แหละครับ หายาก เวลาสิปิด
ซาร่าเป็นไหม
ไป เดินทางกันต่อครับ ระยะทางกับประมาณ ร้อยกว่า กิโลครับ เอาบอกป้ากับลุงกันไหม
ภาพกับลุง
อย่าลืมอย่างก็ฝากกดติดตามก่อน ฝากฝากช่องก่อน ฝากป้ากับลุงก่อน
อย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวนิพล คำตากล้าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรากดตรงนี้ด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บๆสวัสดีค่ะ
<laughs> เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ กะ คลิปนี้มาเล่าสู่พี่น้องฟัง
แม่กินอิ่มแล้ว
<laughs> วันเกิดครับเดี๋ยวจะ
อิ่มละ
ไป
เก็บภาพเมื่อพระอาจารย์มาปล่อยป่าให้พี่น้องได้รับชม
ขอแผ่นหน่อยแน่
พร้อมเพราะว่า เพิ่นกสิมานำครับ เพิ่นกสิมาปล่อยป่านำอยู่สวน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ไม่ดี
อร่อย
ลืม
เนี่ย
เพิ่นว่าให้น้องปิ่นเว้าเนี่ย
บ่
<laughs> คอมเมนต์มาหลายคอมเมนต์เนี่ยเอาเว้านะ เว้าได้จักหน่อย
เรายัง
เอาเว้าหยังกับ
ป้าก่อนเนาะ
พี่กับน้อง
ถ้าเราฟังจบเลยน้องบนข้ามมือวะ อือ
<laughs> เอาก็ว่าเลยเหรอ เอาว่าดู
ปลากระพงยังไม่ปินเบาๆ
เออ แม่มาว่าเก่งเนาะ
พี่เหล่าบอกเก่งกว่า
อือ
พี่เหล่าว่าเก่ง
ก็บอกว่า บอกพี่น้องว่า อีกจังหน่อย ถ้าประเทศลาวเขาเปิดอยู่ อ่า เขามีอย่างอีกมากไหม อยากจะไปอยากจะพาพี่น้องไป
อีหยังสอนเมียวันนี้
<laughs> นะ
อือ
อ๋อ น้องว่าวอ่ะ
อืมจบแล้ว
บะฝากไปถึงทั้งพุ่นไหมพี่น้องทั้งพุ่นเป็นยังไง
คลิปหน้าก็
นะ
เนี่ย
คลิปหน้าก็
พี่น้องไอ้น้องทั้งพุ่นก็อยากมาทั้งปี ทั้งปีก็อยากไปหาทั้งพุ่น <laughs> ตอนนี้ย่ามหน้าเนี่ยเป็นย่ามที่แบบ ถือว่าสุดๆอยู่ได้อยู่ประเทศลาวเลยครับ แต่เป็นช่วงที่แบบ
เอายังไม่จบอ่ะนี่
ฝนเริ่มไหม ต่อจากหน่อยบอกเจ้าของ
อ้าว
ต่อพี่น้องฟังอยู่หน่อย
ว้าวยัง
ถือว่าช่วงหน้าฝนครับพี่น้องเอาต่อจากหน่อยครับต่อจากหน่อย <laughs> ถือว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยเป็นช่วงที่แบบ ถือว่าเป็นช่วงให้ กับปลายฝนต้นหนาว อันนั้น super high ครับ <laughs> ช่วงที่แบบหน้าฝนเนี่ยโอ้ย น้ากินน้าอยากเนี่ย หลายเป็นตะสอนพี่น้องแล้วครับเบิ้ง วิถีชีวิตของพี่น้องเพิ่นลงไห้ลงหน้าการเอาก้า การเอาก้า เสียดายปีที่แล้วที่เขาเริ่มเฮ็ดคลิปใหม่กะบ่ได้ไปบ่ได้ไปถ่ายนะบ่ได้ไปเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่ง ส่วนปีนี้ตั้งใจว่าเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือเตรียม ไปเก็บภาพงามๆให้พี่น้องได้เบิ่งโควิดมา โดยที่บ่มีผู้ใดตั้งตัวบ่มีผู้ใดฮู้ครับ อย่าไปเห็นวิธีการเอาก้า ที่ บ่มีน้ำ แล้วก็บ่ได้ไถได้ไถอยู่ไถอยู่บ่
ไทยอยู่
ไถอยู่
ไทยแล้วก็
อ่าแล้วก็
ใบไทยกิบบ่
คาดแห้ง แล้วเพิ่นเอามาเอาเอาเอาไม้กรีดครับเอาหยังกรีดครับ
เอาไม้ไทยบ่หรือแนวใดล่ะ
กรีดแล้วเพิ่นก็เพิ่นก็ห้อยห้อยเขาห้อยเขาเอาครับ
หยอดหน่วยเดียว
ก็คือไปเบิ่งวิธีการ เอ่อตกก้าเขาไก่น้อยเพิ่นเฮ็ดแนวใด แล้วก็ ไถนาฮุด แล้วก็หาแนวอยากแนวกิน โอ้หลายหลายมากพี่น้อง
ตอนหวกละ
ซอนฮวกแน่ว่าจะเป็นซอนฮวก อ่าแล่น อันหนึ่ง <laughs> แนวแซ่บ
ไข่มันหลายจะเห็นเขาเอาลง
อ่า บานนี้จังน้อยครับน้ำมาเนี่ยปรากฏคั่งใส่เบ็ดหาปลาน้ำกระดิ่ง ไหลมอง มีผมว่า มีเรื่องเล่ามากมายอยู่หั่น แล้วก็ เป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่าย แล้วก็เป็นวิถีชีวิตคืออีสานบ้านเฮาสมัยตะกี้
แม่นี่คืออย่างหรอ
เป็นภาพที่แบบ
นักท่องเที่ยว
สวยมากครับแล้วก็ภูเขาเขียวเนี่ยไปข้างในเขียวหมดเลยพี่น้องเห็ดปวกออกมีแต่ดอกใหญ่ๆบัดนี้เห็ดปวก
เอื้อยก็แฮ่งถ่ายรูปมาโชว์มาอ้างแท้เด้อ
อืม
แม่เด็กอีหลานอนนะ
ถึงหอยนา
อีหลากินนะ
หอยหอยหยังเขาฮ้องอยู่นี่
หอยหอยขี้กระต่ายหอยหน้าล่ะ
หอยนา
เห็ดปวกก็ออกโอ้ยน่าอยากน่ากินหลายครับเอาไว้ปีนี้เขาพลาดกะถ้าแม่นเพิ่นเปิดด่านแล้วก็เพิ่นให้ ไปเที่ยวเมื่อใด เขาอาจจะทันช่วงหน้าฝน เขาก็เดี๋ยวจะไปเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชม
ทันอยู่บ่
ในโอกาสต่อไปถ้าสมมติว่าท่านปีปีหน้าครับ
ป้าป้า
ปีหน้า
อีหลาง่วงนอน
จะเริ่มตั้งแต่เอาก้าพุ่นละให้พี่น้องเบิ่งวิธีการเอาก้าเขาใกล้น้อย ใช้เวลาการปลูกจักเดือน
น้อง น้อง
เอาไว้คลิปหน้านี่จบไปเรียบร้อย สวัสดีครับ <laughs> อ่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม
สบายด้วย ช่องแบบ
อ่ะ
ให้พวกเราแหน่เด้
นี้เพื่อน
โอเคจบปีเรียบร้อยบ๊ายบายครับพี่น้องครับ
อ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ